นะนี่ไม่เพิ่มเติมยังไงก็ดีวันนี้จะบอกบุญให้นะนาทีนี้เวลานี้ ยามนี้ นะก็ได้มีพระดีของอยุธยา ท่านแวะมาหาท่านไปทอดกฐิน ไปทานทอดกฐินที่วัดดอยมอนนอนมอดปุอินอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ หลวงพ่อนี้ชื่อหลวงปู่หลวงพ่อแม้นอยู่วัดหน้าต่างนอกอำเภอบางไทร จังหวัดอยุธยานะ และนามของท่านเป็นพระครูบริบริสมบูรณ์จริยอะไรนะกุจ้า
ผมไม่ให้เข้าไปหรอกมั้ง เดี๋ยวเขาออกให้กราบ อะไรนะครับ
พระครูหลวงพ่อสมบูรณ์ใช่ไหมชื่ออะไร
ใช่ครับใช่ครับพระครูสมบูรณ์จริยธรรม
ตอนเป็นพระครูสัญญาบัตรชื่อพระครูสมบูรณ์จริยธรรม หรือชาวบ้านจะเรียกกันว่าหลวงพ่อแม้น ท่านก็เป็นพระเถระที่มีอายุสุขอายุอายุพรรษามากองค์หนึ่งของจังหวัดอยุธยา และเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ ยังไม่มีการโปรโมทเท่าไหร่เท่าที่ควร เป็นที่รู้ใครรู้มัน และหลวงพ่อแม้นองค์นี้ท่านไปเจ้าวาดหน้าต่างนอกต่อจากหลวงพ่อจง หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกเป็นพระเกจิอาจารย์เกจิอาจารย์ระดับประเทศนะ เพราะฉะนั้นหลวงพ่อแม้นเนี่ยปัจจุบันท่านอายุแปดสิบสี่ปี อ่า พรรษาหกสิบกว่านะฮะหกสิบสี่ได้มั้งเหรอ
ก็บวชตั้งแต่ศูนย์แปดนะครับ
บวชนานแล้วนะฮะ ทีนี้ก็วันนี้ท่านมาเยี่ยมมาทำบุญมามาเยี่ยมผมนะแล้วไปทอดกฐินมามาเยี่ยม ในฐานะที่ ผมก็ฐานะลูกศิษย์คนใดคนหนึ่งนะว่าลูกศิษย์คนหนึ่ง ก็จะเอาโอกาสนี้ทำบุญร่วมกับท่านนะ ใครจะร่วมทำบุญกับผมก็เชิญได้นะตามกำลังศรัทธา ใส่พานเนาะไปมีพานไหม
อาจารย์เอาดีกว่าบอก
<coughs> เราใส่พานลงก่อน อ่ะอ่ะผมผมผมออกมาก่อนเอ้ยเราทำบุญสิบพันห้าร้อยบาทอ่ะไปใครจะร่วมก็ร่วมนะตามกำลังศรัทธาของใครของงานนะเดี๋ยวรับความพร้อมกัน
ตามกำลังศรัทธานะครับ
อ่าแล้วเดี๋ยวรับความพร้อมกัน